แล้วก็
ยาบ้านเจเป็นรูหมดแล้ว
ก็เจ็ดโหลสวนสวัสดีขอบคุณคนไทยที่ไปซื้อมะนาวนอกโลกทุกๆคนด้วย เดี๋ยววันนี้จะพากาโต
เจดูนี่
้
แม้แต่เปียโนของเจก็เป็นรู
ทำบ้านเจ๊ใช่ไหม
ฮะ ยา
เจ๊บอกว่าเจ๊เจ๊จะพากาโต้ไปที่ไหนที่หนึ่งเร็วขึ้นมา นี่ทุกคนคือที่ที่เราจะพากาโต้ไป เป็นที่ที่ลึกลับมากเลย
มาพาลงอันนี้อีกแล้วใช่ไหม
ลึกลับมาก ใช่กาโต้ไปเร็ว โต้
แต่ไม่เข้ารถไฟนะ
ตามมาเลย เข้าเจ๊เจ๊โต้ก็ต้องตามเจ๊มาทุกที่สิ
มันเจไม่อยากเข้ารถไฟเดี๋ยวเดี๋ยวกระโต้ต้องลงไปอีกอ่ะ
โอ้นะมาเถอะ มาเร็ว รถไฟกำลังจะมา
ถ้าเกิดกระโต้โดนรถไฟชนนะ
แต่รถไฟจะมาเนี่ย
ถ้าเกิดรถไฟมาชนกระโต้ยิงมัน โอ้ยโอ้ย
โอ้ โตมาเร็วมาเร็วโตโตโต นี่ ชอบช้า
กระโต้ยืนอยู่ตรงนี้นี่แหละ
มานี่ มาอยากยืนก็ได้มาจะยืนด้วย ชีวิตจริงอย่ายืนนะทุกคนโอ้อันนี้คือเสียงเหมือนจริงป่ะบะ ถ้าเคยนั่งรถไฟฟ้าก็ บอกหน่อยเนาะ โต้ไม่เราจะไปอีกสถานีหนึ่งอ้อปลาออกก็ได้มา
รอบนี้ออกทำ
มาดูกัน โตมาเร็วมาเร็ว เออโตอยู่ไหน
ดูด้านหลังเนี่ย
โตยิงอีกแล้วยิงตอนลิฟต์เขาเป็นรูหมดแหละ ทุกอย่างของเขาเป็นรูหมดแหละ มาเร็ว มาดูว่าเราอยู่ที่ไหน ที่อันไหนไม่รู้อะ ปาโต้โกกลับบ้านกัน
Go
วันนี้จะพามารีวิวบ้าน
Go ก็ดีแล้ วจะได้ยิงบ้านเจ
ยิงบ้านเจให้เจโกรธเหรอ ฮะ
ก็ต้องล็อกบ้านไม่เจไว้นี่ เจ๊ลองเดินเข้ามา เข้าเข้ามาในบ้านตัวดิ
ไม่เจไม่อยากเข้าบ้าน เจไม่อยากบุกรุก
เจ๊รับรองก็ต้องก็ต้องไม่ล็อกคุณเจ แต่แค่ว่าต้องเข้าบ้านเรายิงเจ
ไม่แกโต้จะล็อก นั่นไงเห็นไหมแกโต้เผยความจริงออกมาแล้ว ว่ากาโต้จะทำอะไรเจ
เพราะว่ากระโต้เป็นทหาร
โตต้องตาย แน่นอนเนี่ย
เจ๊เรามา วี เอส กันในเกมโรบอกเจ๊ เจ๊ถือปืน กระโต้ถือสไน เร็ว
เดี๋ยวเจอใน อาร์ โอ วี เดี๋ยวต้องร้องไห้
ๆเฮ้ยอยู่ทีมเดียวกันร่วมมือร่วมมือฆ่าป๋า เคไหม เคไหมเจ๊ เจ๊ครับเคไหม
โต้จะเข้าบ้านกระโต้ไม่ได้ มันเขียนว่าพื้นที่ส่วนบุคคล
ไหนลองดูซิว่า
คนมายืนยิงกระโต้อยู่อย่างเงี้ยแหละ
ทำไมต้องเข้าบ้านได้
ยิงบ้านกระโต้ดีกว่า
ยา
เริ่มเป็นรูเล็กๆอ่ะ เอ้ยทุกคนเปลี่ยนมือเปลี่ยนปืนดีกว่า อืม ปืนไหนดีอ่ะ มันมีหลายปืนอ่ะทุกคน เอาอันนี้ด้วย มัน เอ้า ไม่เอา เอา เอ เค เอา เอ เค ดีกว่าทุกคน เล่น เอ เค ด้วย เป็นจักซี่ เป็นจักซี่ ใครอยากเห็นว่าการ์ตูนเล่น เอ เค เป็นยังไงก็ ไปดูได้นะ ยิงไปเรื่อยๆเลย กระตึงก็ตึกตึง กระตึงก็กระตึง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 อย่างเงี้ยเหรอ ได้ป่ะทุกคนยังไง โอ้โหยิงป้ายบ้านกระโถเป็นรูเลยอะ
เฮ้ย ยิงบ้านค่อยทำไม มันต้องเจอปืน โอ้โห แล้วต้องจะไปเอาปืนนี้ไปยิงไปยิงไปบ้านเจ๊ ยา เจ้าดอกเข้าไปยิงปืนเจ้าบ้านเจ๊
เฮ้ย
ยา ยิงกันแบงให้ไม่รู้เลย
โต้ยิงได้เหรอ
ฮะ
โต้เข้าบ้านเจได้เหรอ
ใช่
เอ้าเจว่าเจล็อกบ้านแล้วนะ เนี่ย
เอ้าทำไมต้องถูกเตะออกมาเนี่ย
ใครยังไม่รู้
ทำไมล่วงเนี่ย
โอ้ยโต้จะเข้าบ้านกันโต้ไม่ได้อะ
เอ้ย เอ้ยยิงยิงบ้านต้นทำไมเนี่ยยิงยิงยิง เข้าไปยิงบุกบ้านเจ๊ จ้า แม้แต่ประตูก็ยังยิง
ได้ทุกคนเดี๋ยวเราจะจับกาโต้มาเล่น Free Fire ด้วยกันและเดี๋ยวมาดูกันว่า ระหว่างเรากับกาโต้ใครจะยิงฆ่าคนได้เยอะกว่ากัน
เย้เย้
โอเคทุกคนงั้นคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพวกเราสองคนด้วยใช่ไหมคะกาโต้
เจ๊ซ่า
บ๊ายบายค่ะทุกคน
ตอนนี้ก็ต้องยิงบ้านตัวเองแล้ว
บ๊ายบายนะคะ love ๆค่ะ ไปค่ะ
เจ๊ต้องยิงบ้านตัวเอง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ